ปวดหัวเข่าจนก้าวขาไม่ออกเลย หัวเข่าเนี่ยดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บผมลองรักษามาทุกวิธีแล้ว ปัจจุบันไม่มีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้ว ขยับได้ลื่นขึ้น เวลายืนหรือเดินไม่รู้สึกแหยงแล้ว มั่นใจมากขึ้นครับ เนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่สูง ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาบาสประจำโรงเรียน ซ้อมกันหนักมาก ไม่ได้ดูแลตัวเอง เข่าเนี่ยกระแทกอยู่ตลอดเวลา เสียดสีกันไปมา มีอายุมากขึ้นมาทำงาน ตอนสมัยเราเล่นกีฬาแล้วเราไม่ได้ดูแลตัวเองทำให้เข่าของเรารู้สึกปวด เวลาขยับเขยื้อนเดินออกสู่ตลาดต่างๆเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นการขับรถก็ทำให้รู้สึกว่าเราก้าวขาได้ลำบากมากขึ้นก้าวทีก็โอยขยับไปทางนั้นก็โอยนะครับจะลุกนั่งต่างๆ ไม่สามารถทำได้ดี จนวันหนึ่งเนี่ยเห็นมีสินค้าตัวหนึ่งชื่อว่าบอลเมดพลัสพี่ตุ๊กปิยพงษ์เนี่ยเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยลองลองใช้ประมาณ สอง สัปดาห์ เสียงก๊อกแก๊บลดน้อยลงทานต่อมา ห้า สัปดาห์ ขยับตัวได้ดีขึ้น หัวเข่าหนึบขึ้น ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองรับประทานดูนะครับ เราเลือกสินค้าที่ดีและมีคุณภาพตามที่พี่ตุ๊กเขาใช้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ผมได้มากที่สุด มันดูแลเรื่องเข่าของผมเนี่ยได้ดีมากๆ ใครที่มีปัญหาเข่าเหมือนผมนะครับบอลเมดพลัสตอบโจทย์คุณได้ดีแน่นอนครับ